ครับ
สวัสดีครับโจฮักนะสารคาม
สวัสดีครับ คนสัญจร Channel ครับ
วันนี้คนสัญจรเรามีสิ่งที่ดีๆมาบอกมาเตือนภัยกัน
มาเตือนกันจากประสบการณ์จริงเมื่อวันสองวันมานี้
ครับ
คือมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ การซื้อของออนไลน์ รับของออนไลน์นี่แหละ
คือจริงๆแล้วโจเนี่ยก็จะใช้บริการในการส่งของออนไลน์นะท่านผู้ชมขายของออนไลน์
เออ ครับผม ใช่
แล้วแล้วก็ก็นี่แหละแฟนคลับมาว่าเออคนโจมีไอ้โน่นนี่นั่นไหม
อืม
โจก็เลยไปทำประวัติกับบริษัทแฟลต
ใช่ครับผม
อ่า เอ๊ะ เวลาเราไปส่งของคนสัญจร
อืม
เราก็จะมี
อ่า
ชื่อผู้ส่ง
ใช่ครับผม
ชื่อผู้ส่งแล้วก็ชื่อผู้รับ
ชื่อผู้รับจ่าหน้าซอง
อาจ่าหน้าซองจ่าหน้ากล่องเนี่ยนะ
ครับผม
เราก็เขียนอ่าเราก็เขียนเจนอ่าชื่อผมแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ชื่อผู้รับมีเบอร์โทรศัพท์ด้วยแล้วก็มีชื่อที่อยู่นะครับแม้แต่รหัสไปรษณีย์นะครับปลายทางที่ไหนต้นทางที่ไหน
ครับผม ใช่
นะครับทีนี้ มาเจอด้วยตัวผมเองนะครับเป็นภัยเตือนกัน
อ่า
คนสัญจร
ครับ
มีของมาส่งที่บ้านโจ
อืม
แต่จ่าหน้าซองไม่มีเลย
ไม่มี
จ่าหน้ากล่องไม่มี
ครับ
นะครับ
แล้วก็เอกสารจากบริษัทส่งของเนี่ย ก็จะมีต้นทางเฉพาะเป็นบริษัท
เป็นเป็นบริษัทสมมติว่าเป็นบริษัทอาช้อปปิ้งสบายที่ส่งมา
ปิ้ง สบาย แล้วก็
หาโจวันนั้น
ที่อยู่
ที่อยู่ที่อยู่ของบริอาจงช้อปปิ้งสบาย
ครับ
ไม่มีที่อยู่ของผู้ส่งเลย
ชื่อชื่อผู้ส่งไม่มี
ชื่อผู้ส่งก็ไม่มี
สมมติว่าถ้าก็มีชื่อนายกนามสกุลขอจากบริษัทช้อปปิ้งสบาย มันก็โอเคไง
ใช่
เออ แต่ว่าเบอร์โทรนี่มีมาแต่โทรไม่ติด ไม่มีคนรับสายไม่สามารถติดต่อได้
มาจากนครพนมต้นทางนะท่านผู้ชมทีนี้นะครับช้อปปิ้งสบาย
ครับผม
นะครับแต่ไม่มีชื่อผู้ส่งอะไรเลย
อืม ครับ
นะครับ เราก็เลยบอกว่าเอ้ยสี่ร้อยเก้าสิบบาท
อืม
เราก็เลยฉีกดูเลย
อืม แกะดูเลยละ
แกะดูเลยเพราะว่ามันเป็นชื่อผมผมเป็นคนรับ
อ่า ครับ
อ่าแต่ว่าด้วยความที่เราเผลอเลยแกะเลย
อืม
แกะเลยพอแกะเลยคนสัญจรเกิดอะไรขึ้น
อืม
สบู่ท่านผู้ชมสบู่แบนอะไรนะ
เป็น เบนเน็ต
อ่าแบนเน็ต
ครับ
ก็
ก็เตือนเตือนกัน
ในราคาสี่ร้อยเก้าสิบบาทโอ้
โอ้ ถ้าถ้าวันนั้นเนี่ยถ้ามีตำรวจกรูมาที่บ้านตามที่เป็นข่าวนะ เราโดนจับเลยนะถ้าเออ
เอาอย่างนี้คนสัญจร
เออ
เอานี้เนี่ยนี่ก็เป็นภัยเลยนะ
ครับ
เป็นภัยในการสั่งซื้อของออนไลน์แต่ว่าโจไม่ได้สั่งแต่มีของมาส่ง
ครับ
อ่าแค่นั้นเองนะครับ
ควรควรจะให้มั่นใจว่าถามคนในบ้านดูได้สั่งของไหม
อ่า
หรือเราได้สั่งไหม ถ้าไม่ได้สั่ง เราอย่าเซ็นรับเลย
ในราคานั้น
ใช่
อ่าในราคานั้นว่า
อืม
เอ๊ะมีใครสั่งไหมนะครับหรือถ้าไม่มีญาติพี่น้องอยู่
ครับ อืม
แล้วอาจจะเป็นลุงป้าน้าอา
ใช่
บอกได้เลยว่าไม่ต้องรับ
ไม่ต้องรับ อ่า
อะไรก็ช่างมันเราสั่งซื้อใหม่ได้
ใช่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 เพราะว่าเตือนภัยกัน
ถูกไหม อ่าไม่ต้องรับ เอาล่ะคนสัญจร
อืม
มันมีภัยอีกแบบหนึ่ง
อ่า คือ
ภัยแบบนี้มารูปแบบเดียวกัน
ใช่รูปแบบเดียวกันอ่า
ที่เป็นข่าวนะทีนี้เป็นข่าวนะเมื่อกี้ของเราอ่าที่เป็นข่าว
ทีนี้เป็นข่าว หลายหลายข่าวแล้ว
ส่งยาบ้ามาให้
ใช่
ส่งยาบ้ามาให้ไม่มีชื่อผู้ส่ง
เออ อืม
ไม่มีชื่อผู้ส่งนะ
ทันทีที่คุณเซ็นรับ อ่าบริษัทส่งของออกไปปุ๊บตำรวจ
ตำรวจกรูเข้ามาเลยอ้าวอันนี้แหละเป็นข่าวกัน
กรูมาเลย อ่า ครับผม
มากมายท่านผู้ชม
เยอะ
แล้วก็ยาบ้า แปดหมื่น เม็ด
<laughs> คุณทำอะไรได้
แล้วยาบ้าประมาณแบบโอ้ยจะเป็นกี่พันอ่าจะเป็นกี่พันเม็ดก็ช่างนะครับ
อืม
แล้ว <coughs> คุณป้าคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณยาย ก็ไปแจ้งความทีนี้ตำรวจก็จะเอาความด้วย
อืม
เอาความบ้าอะไรอ่ะ
เพราะว่า
แปลว่าตำรวจเนี่ยรู้กัน
น่าจะนะ
คือแก๊งตำรวจเนี่ยเป็นแก๊งที่แบบว่าข้าราชการหากินกับคนยากคนจน
คือ อืมใช่ครับ
และก็ใส่ร้ายป้ายสีผมบอกได้เลยว่าตำรวจมีส่วนรู้เห็น
ก็ก็มีเยอะมีเยอะ ตำรวจดีก็เยอะ
ตำรวจดีก็มี
เลวมันก็เยอะ
แต่ในเคสลักษณะอย่างนี้คนสัญจรตำรวจมีส่วนรู้เห็น
อืม อืมคือ
ตำรวจเป็นคนส่งแน่นอน
กรณีที่เป็นข่าวนะครับ
กรณีที่เป็นข่าวนะครับ
ก็มาเล่าสู่กันฟังเนี่ยมาเตือนเตือนกัน
นะครับ อันนี้อันนี้คือเรื่องจริงเพราะฉะนั้นแล้วคนที่รับของเนี่ยอย่าเพิ่งเซ็นรับอย่าเพิ่งรับของนะครับอย่าไปเอาถึงจะเป็นชื่อตัวเองก็จริงเพราะว่าไม่เคยได้สั่งอะไรเลย
ครับ ใช่คือถ้าราคามันแตกต่างจากที่เราสั่งไม่ต้องรับเออ
คือภัยเนี่ยนะครับเราบอกได้เลยว่า
มันมีทุกรูปแบบอ่ะ
มันมีทุกรูปแบบคนสัญจร
ใช่
เอาทีนี้
อืม
ยาบ้าหายไปแล้ว
อืม
เอา อีกไม่รูปแบบหนึ่ง
รูปแบบไหน
รูปแบบแบบว่าอย่างสมมติว่าคนสัญจรเนี่ย
ครับ
เป็นหนี้บัตรเครดิตอยู่
ใช่
มันก็จะมีประวัติ
ใช่
แล้วทีนี้บริษัททวงหนี้เนี่ย
อืม
ก็จะเอาชื่อมาแล้ว
เออเอาเบอร์โทรมาแล้วชื่อมาแล้วตามมาเลย
อ่าตามมาแล้วตามมาในหมู่บ้าน
อืม
ให้ไปเคลียร์กัน
เออ
ให้ไปเคลียร์กันเป็นคุณสัญจรเป็นเงินหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
ครับ แต่
แต่
มึงเอาที่ไปจำนองแล้วมาเคลียร์กันสี่หมื่นเหรอ
เอา เอาเอาที่ไปจำนองก่อน
เออ
บอกเขานะ
เออ
เอาที่ไปจำนองอันนี้โจเจอเองนะ
<laughs>
อ่า
อืม
เอาที่ไปจำนองแล้วมาเคลียร์กันสี่หมื่นบาท
เออมันลดลงเร็วจัง
โทรศัพท์ไป
อืม
โทรศัพท์ไปพี่สาวเราก็เลยด่าช็อตช็อตช็อต
อืม
มาเอาเลย
เออ
ไม่กล้ามาท่านผู้ชม
ครับ นี่
ไม่กล้ามา
<laughs>
อันนี้เป็นแก๊งอีกแบบหนึ่ง
คือเป็นเรื่องที่เพิ่ง เพิ่งโดน ไม่กี่วันมานี้แหละครับ
อ่าเนี่ยวันนั้นเจอสองเรื่องเลย
คือ ทวงหนี้ หนึ่งละสองก็คือส่งของมา
ทวงหนี้ต้องมีหมายสารมาอย่างเดียวท่านผู้ชม
ครับ
หรือนะครับเป็นซองกระดาษมานะครับจากบริษัทนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่
อืม ก็ว่ากันไปใช่ครับผม
อันนั้นใช่นะครับ แต่ว่าถ้าจะมาทวงด้วยตัวเองเนี่ยไม่ใช่แล้วครับ
มันไม่ใช่แล้วครับ
มันเป็นแก๊งแล้วนะครับมันเป็นแก๊งโอ้เดี๋ยวนี้มันคนสัญจรยุคโควิดเนี่ยมันมาทุกรูปแบบเลย
ครับผม หากินทุกรูปแบบครับ เยอะจริงๆ
เพราะฉะนั้นนะครับอย่าไปตามนะครับอย่าไปสนใจนะครับ
อ่า ใช่ใช่ใช่
มีเบอร์โทรด้วยนะแต่เบอร์โทรนี่มันสามารถเปลี่ยนได้คนสัญจร
อืม คือมันเป็นเบอร์ส่วนกลางของเขาอะไรสักอย่างเนี่ย
ทิ้งไปเลยก็ได้หาเบอร์ใหม่ก็ได้ตามเซเว่นมีเยอะแยะ
ใช่ ครับครับใช่
เป็นอย่างนั้น
<laughs> นี่มาเตือนกันนะครับ
ครับผม
ทุกๆคนมาเตือนกันมันเป็นเรื่องที่แบบ
เอาภัยใกล้ตัว
ใกล้ตัวแล้ว ใกล้ตัวแล้ว
ภัยที่นะครับ
ไอ้เรามันก็อย่าง อย่างผู้ใหญ่บ้านหรือตำรวจใกล้บ้านก็คิดไม่ทันพวกนี้เขาหรอก
ใช่
อืมไม่ทัน
แล้วคนสัญจรเชื่อไหมว่าเนี่ยยังส่งสบู่มาให้เราเนี่ยนะ
อืม
อาสี่ร้อยเก้าสิบบาท
อืม
แล้วถ้าส่งวันนั้นร้อยคนล่ะคนสัญจรทั่วไทยอ่ะมันจะได้กี่บาทแล้วบางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยช่างแม่งมันเถอะจ่ายไปเลย
ใช่ เขาได้เลย ร้อย ร้อยคนนี่สำเร็จแค่ห้าสิบล่ะเป็นเงินเท่าไหร่
โอ้โหแบบหาเงินง่ายเนาะ
อ่า ใช่ไหมล่ะ คือไม่ต้องสำเร็จทั้งร้อยหรอกแค่ห้าสิบคนนะ
โทษทีนะครับอันนี้เป็นโจฮักนะสารคาม
<laughs> ครับ
ไม่ไม่ยอมครับ
เดี๋ยวก็มีหลายเคสนะครับเรื่องเกี่ยวกับเตือนภัยเนี่ยเดี๋ยววันต่อไปคนสัญจรจะเตือนภัย
อีกแบบหนึ่ง
อีกแบบหนึ่งสำหรับคนสัญจรเตรียมตัวรับได้เลย
มันเป็นเรื่องอะไร
เรื่องเกี่ยวกับหลอกลวงให้แต่งงานแต่งการนี่แหละคอยดู จัดแน่นอนครับ
เอ่อ
จะบอกชื่อบอก อะไรด้วย สุดยอด
มันเป็นมันเป็นแก๊งเลยนะ
โอ้ เคยได้ยินไหมครับแก๊งแขกขาว ที่เคยโด่งดังในประเทศเราอยู่ในกรุงเทพอะไรเงี้ยแล้วก็เงียบหายไปอ่าไปโผล่ต่างจังหวัดอะไรประเภทนี้แหละครับ เดี๋ยวคอยฟังกัน ครับผม
เอาละเราก็มาคุยกันนะครับว่าเตือนภัยเวลาเราขายของออนไลน์หรืออะไรก็แล้วแต่
ครับ ใช่
เขารู้จักเบอร์โทรศัพท์เรา
อืม
เขารู้จักชื่อที่อยู่เราอีกต่างหากนะไม่ผิดเพี้ยนเลย
ใช่ ไม่ผิดครับไม่ผิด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 
ไม่ผิดเลยอุ้ยเก่งมากนะครับ
ครับ
แล้วคือถ้าคุณขายของอย่างเงี้ยนะแล้วแล้วไม่มีจ่าหน้าซองอะไรมาเลยนะ
เออใช่
แล้วคุณมาจาก Shopee สบายนะ
อืม
หรืออ่าลาซาด้าอะไรก็แล้วแต่นะและไม่มีคนชื่อส่งเลย
ใช่ อืม
นะครับไม่ต้องรับนะครับท่านผู้ชม
คือบริษัทส่งของก็เถอะนะครับคือขอให้ทำถูกต้องหน่อยเพราะว่า จ่าหน้าซองเนี่ยมันต้องมีการส่งของนะ
ใช่ แล้ว
คนพวกคุณมักง่ายไปพิมพ์พิมพ์เอามาแปะ มาแปะ ซึ่งต้นทางไม่มีปลายทางมี
แล้ว แล้วแล้วแล้วต้นทางไม่มีชื่อคนเลยเงี้ย
ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นแล้วเอาอย่างนี้นะท่านผู้ชมสรุปนิดนึงถ้ากล่องเนี้ยนะครับไม่มีชื่อเลย
อืม อืม
อ่าตรงเนี้ยตรงตรงกรอบสี่เหลี่ยมเนี้ยที่เขาให้เขียนว่าชื่อผู้ส่ง
อืม
ชื่อผู้รับ
นะ
นะครับ
ครับผม
ถ้าไม่มีเลยอย่าไปรับ
ครับผมจบ
แค่นั้นนะครับมันจะมีกระดาษกี่ใบก็แล้วแต่นะครับไม่ต้องไปสนใจ
แค่นั้น <laughs> ใช่ครับผม
นะครับ
อืม
แบบนี้นะครับแล้วแก๊งตำรวจนี่ก็โอ้โหหากินง่ายๆนะครับ
ก็ สุดยอดครับ
แก๊งสีกากีเนี่ยหากินง่ายมากนะครับ
<laughs> แจมแจมมาเตือนกัน
แล้วส่ง แล้วส่งยาบ้าตามลายทางนี่นะ
อืม
โอ้โหแบบไปกรรโชกทรัพย์ ไม่รู้ว่าตำรวจจริงหรือตำรวจปลอมไม่ทราบเหมือนกัน
ครับ
นะครับ
อ่าคนคนที่ดีก็ผ่านไปนะครับ
คนดีก็มี คนดีก็มี
คนที่ดีผ่านไปเออ
อ่าคนที่เลวก็เยอะ
ครับผม
นะครับ ในยุคโควิดเนี่ยเงินเงินทองเนี่ยมันหายาก
<laughs> หายากครับ การจ้างงานก็ไม่มีอะไรก็โอ้
หายาก เพราะฉะนั้นกลโกงเนี่ยจะมีมากมาย
ครับผมต้องใช้สติในการรับของสั่งของนะครับ
นะครับผม เอาล่ะครับในการเตือนภัยสำหรับวันนี้โจฮักและสารคามนะครับด้วยความปรารถนาดี
อืม ใช่ ครับทนสัญจร Channel นะครับ มาเตือนกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ